อพอมาลงคอร์สนี้แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลยอะค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะปลดล็อกความคิดความเชื่อเก่าๆของเรานะคะ จากที่เราเคยเชื่อว่าการขายมันเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือว่าเราจะไม่สามารถเป็นนักขายที่ดีได้ เราได้แต่ทำงานไปวันๆนะคะ อันเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนความคิดว่าจริงๆแล้วการขายเนี่ยหรือการปิดการขายเนี่ยมันมีเทคนิคมันมีวิธีการนะคะ แล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องของคน ถ้าเราเรียนรู้จิตวิทยาที่ถูกต้องนะคะ เราจะนำมาใช้ได้กับทุกสิ่งอย่างในชีวิตตั้งแต่ชีวิตประจำวัน การคุยกับผู้คนจนกระทั่งถึงการปิดการขายจริงๆที่มีรายได้เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ โค้ชแบงค์นะคะ ทีมงานแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ พี่ชื่อประภาจิรเวชยกุลนะคะ วันนี้มาทำวิดีโอรีวิว Master Sales Closer ที่ได้เรียนกับอาจารย์โค้ชแบงค์นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ แนะนำตัวชื่อประภาจิรเวชยกุลนะคะ ประกอบอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่แนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ สินค้าของเราก็คือจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับการศึกษาต่างประเทศนะคะ สามารถที่จะแนะนำนักเรียนให้ไปเรียนต่อตั้งแต่ คอร์สซัมเมอร์นะคะ ไปจนถึงคอร์สนักเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายนะคะ ปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทนะคะ โดยทั่วไปแล้วอะค่ะ สิ่งที่พี่นำเสนอในการขายเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของการแนะนำแนะแนวนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ ของนักเรียนนะคะ คนที่ติดต่อเข้ามาจะมีทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ทีนี้เนี่ย หลังจากที่เราดำเนินการการขายตั้งแต่ แนะนำนะคะ ไปจนถึงปิดการขายได้เนี่ยนะคะ ก็บอกตรงๆว่าในหน้าที่ของพี่เนี่ย นักเรียนที่ติดต่อเข้ามาหรือผู้ปกครองที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยพี่จะปิดการขายได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยทั่วไปแล้วอะค่ะ เราก็คือจะทราบว่าเรา สามารถแนะนำตอบโจทย์นักเรียนได้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วพี่จะไม่รู้ถึงหลักการหรือว่าเทคนิคการปิดการขายจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาก็คือเวลาปิดการขายได้เนี่ยก็คือเราก็จะดีใจแล้วเราก็รู้สึกว่ามันฟลุกนะคะ คือเรายังไม่เห็น ว่าเรามีเทคนิคอะไรจริงๆในการที่ปิดการขายอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยแนะนำเรื่องเกี่ยวกับคอร์ส Master Sales Closer นะคะ พอฟังแล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์สำหรับตัวเรา เพราะว่า รู้สึกว่า สิ่งที่อาจารย์พูดมันตรงกับเราทุกอย่างเลย คือชีวิตที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราเสียกับความไม่รู้เยอะกว่า สิ่งที่เรารู้ แล้ว สิ่งที่เหลือค่ะ เราก็คืออยากจะทำให้ที่บ้านของเราภูมิใจในตัวเรานะคะ แล้วก็อยากจะมีชีวิตที่ มั่นคงนะคะ ก็รู้สึกว่าความรู้เนี่ยน่าจะเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรานะคะ เราจะได้รู้เกี่ยวกับการปิดการขายได้ก็เลยมาลงคอร์สนี้นะคะอพอมาลงคอร์สนี้แล้วก็รู้สึกว่ามีประโยชน์มากเลยอะค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะปลดล็อกความคิดความเชื่อเก่าๆของเรานะคะ จากที่เราเคยเชื่อว่า การขายมันเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดหรือว่า เราจะไม่สามารถเป็นนักขายที่ดีได้เราได้แต่ทำงานไปวันๆนะคะอันนี้เราก็จะเปลี่ยนความคิดว่าจริงๆแล้วการขายเนี่ยหรือการปิดการขายเนี่ยมันมีเทคนิคมันมีวิธีการนะคะแล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องของคนถ้าเราเรียนรู้จิตวิทยาที่ถูกต้องนะคะเราจะนำมาใช้ได้กับทุกสิ่งอย่างในชีวิตตั้งแต่ชีวิตประจำวันการคุยกับผู้คนจนกระทั่งถึงการปิดการขายจริงๆที่มีรายได้เข้ามานะคะรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ มันเป็นไปได้มันเป็นทักษะที่เราสามารถที่จะดำเนินตามขั้นตอนที่อาจารย์แนะนำนะคะแล้วก็สามารถที่จะ ฝึกฝนได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเรามีความตั้งใจจริงฝึกฝนทำตามที่อาจารย์แนะนำอ่ะ มันมันไม่เกินเลยกว่านี้คิดว่ามันน่าจะทำได้นะคะก็มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะแล้วก็ระหว่างที่เรียนเนี่ยค่ะก็ได้นำความรู้ไปใช้กับ ลูกค้าที่มี inquiry เข้ามาด้วยนะคะก็คือแบบว่า อย่างตอนต้นเนี่ยก็คือจะพูดให้เขาเห็นภาพความสุขในหัวเขานะคะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปเรียนต่อเนี่ยมันก็จะดียังไงนะคะหรือว่าขยี้แผลในเรื่องของว่าถ้าเกิดเขายังอยู่โรงเรียนเดิมเขาก็จะเจอสิ่งที่เขาไม่อยากเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าได้ผลนะคะแล้วก็ สิ่งอื่นๆนะคะที่ได้ไปเรียนรู้ก็คืออาจารย์ก็จะมีแนะนำว่า เราไม่ได้กระตือร้นที่จะขายแต่เรากระตือร้นที่จะเข้าไปช่วยเขาอะไรเงี้ยหรือว่าการที่เราปิดการขายจะหมายความว่ามันเป็นการที่จะนำเสนอให้ชีวิตของเขาดีขึ้นซึ่งมันเป็นทัศนคติที่ดีนะคะก็รู้สึกว่าดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆกับคอร์สนี้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเรียนคอร์ส Master Sale Closer บทจบบทที่สิบนะคะก็จะทำตามที่อาจารย์แนะนำก็คือจะ repeat นะคะทบทวนให้ครบสิบครั้งรวมทั้งก็จะ ทำการบ้านตามที่อาจารย์แนะนำนะคะก็ รู้สึกว่าดีและมีประโยชน์มากๆเลยอะค่ะอย่างน้อยๆนะคะก็อย่างเราก็จะได้รู้ว่าเออที่ ที่ที่เราเคยเจอคำปฏิเสธอะค่ะซึ่งอาจารย์บอกว่าพวกนี้เป็นคำปฏิเสธที่ไม่จริงนะคะต่อไปนี้เราก็สามารถที่จะไม่กลัวคำปฏิเสธเหล่านั้นแล้วก็สามารถที่จะ บล็อกคำปฏิเสธเหล่านั้นก่อนที่เขาจะตั้งต้นปฏิเสธจริงๆนะคะก็คิดว่า ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะคอร์สนี้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะแล้วก็ จะติดตามอาจารย์ต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ